สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ค่ะ ผลงานของพวกหนูนะคะ มีชื่อว่า Zombio หรือนายซอมบี้กับเคมีที่รักค่ะ ผลงานของพวกหนูนะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้วิชาเคมีเรื่องสารชีวโมเลกุลค่ะ ก็คือโปรแกรมของพวกหนูนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ ก็คือจะมีส่วนของการทดลอง แล้วก็มีส่วนของการ ของเนื้อหาค่ะ ในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็คือจะนำเสนอในรูปแบบของสื่อแอนิเมชัน2มิติค่ะ แล้วก็ในแต่ละหัวข้อการเรียนรู้อะค่ะ ก็จะมีแบบทดสอบให้ ซึ่งแต่ละหัวข้อการเรียนรู้เนี่ย รูปแบบของการทดสอบก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วเมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมีเกรดขึ้น
อันนี้นี่คือความเร็วเร็วกว่าที่เปิดเล่นจริงใช่ไหม
อ่ะอันนี้ความเร็วตามที่เล่นจริงเลยค่ะ
มันเร็วอย่างนี้เลยเหรอ
คืออันนี้เล่นแบบ เปิดผ่านนะคะให้ดูเป็นตัวอย่างอะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ก็คือพอทำการทดสอบเสร็จแล้วอะค่ะ มันจะมีเกรดขึ้นมาค่ะ ซึ่งตรงนี้อะค่ะจะเป็นการเก็บข้อมูลของผู้ใช้ด้วย แล้วก็ ในนอกจากส่วนของเนื้อหาค่ะ ก็จะมีเป็น interactive ค่ะ จะเป็นส่วนของการสอนทำการทดลองต่างๆค่ะ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถทำการทดลองเสมือนจริงได้ค่ะ โดยที่จะมีการบอกอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในแต่ละการทดลอง แล้วก็มีขั้นตอนวิธีการทำค่ะ ซึ่งจะเป็น interactive แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นส่วนของการทดลอง ในส่วนของการทดลองอะค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ Free Lab ค่ะ ก็คือ Free Lab เนี่ย ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกได้ 1 การทดลองจาก 5 การทดลองทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมีการสอนอยู่ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้แล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกสารใดก็ได้มาทำการทดลอง อย่างเช่น อาจจะเอาสารที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นแบบน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอะไรอย่างนี้มาทำการทดลองเพื่อหาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอะค่ะ แล้วโดยที่เราจะไม่มีขั้นตอนบอกค่ะ แต่ว่าจะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเลือกอุปกรณ์ได้เองว่าเราจะเอาอะไรมาทำอุปกรณ์กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าผู้เรียนเนี่ยเลือกสารผิดนะคะ ก็จะมีขึ้นแอนิเมชันว่าแลบระเบิด แต่ถ้าเกิดว่าผู้เรียนเลือกสารได้ถูกอะค่ะ ก็จะสามารถทำขั้นตอนต่อๆไปได้ค่ะ โดยที่นอกจากนี้นะคะ โปรแกรมของเราก็สามารถเก็บข้อมูลของผู้เรียนได้ค่ะ โดยที่จะนำเสนอในรูปแบบของกราฟห้าเหลี่ยมค่ะ เป้าหมายของพวกหนูนะคะ อยู่ที่ว่าพวกหนูต้องการที่จะทำผลงานชิ้นนี้นะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งในส่วนของเนื้อหา แล้วก็ในส่วนของการทดลอง แล้วก็สามารถนำผลงานนี้เนี่ยไปใช้งานได้จริงค่ะ โดยที่กลุ่มเป้าหมายของพวกหนูนะคะ จะอยู่ที่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ โดยจะมุ่งไปที่โรงเรียนที่มีการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็จะเริ่มจากโรงเรียนในเครือเซนต์ปอลเดินชาร์ตค่ะ ก็คือเป็นเครือของโรงเรียนพวกหนู แล้วก็โรงเรียนบริเวณใกล้เคียง แล้วก็จะมีโรงเรียนที่มีคะแนนวิชาโอเน็ตวิทยาศาสตร์ต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ แล้วก็โรงเรียนที่ไม่มีห้องแลบจริง ส่วนกลุ่มตัวอย่างของพวกหนูนะคะ ก็จะมีนักเรียนจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์โรงเรียนโยนออฟอาร์คโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์หรือโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์โรงเรียนละ 50 คนค่ะ โดยที่ใน 50 คนนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง นักเรียนทุกแผนกค่ะ แล้วก็มีนักเรียนที่มีคะแนนวิทยาศาสตร์ต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็เป็นนักเรียนที่มีความต้องการที่จะทบทวนหรือสนใจในเนื้อหาเรื่องสารชีวโมเลกุลค่ะ
ก็สำหรับช่วงเวลาการพัฒนาที่ผ่านมานะคะ ก็คือหลังจากกลับจากค่ายอบรมอะค่ะ ก็จะมีวางแผนการทำงานก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมีรวมข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยพร้อมเฉลยละเอียดอะค่ะ เป็นลักษณะของ PDF ไฟล์อะค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อคนที่ต้องการแบบทบทวนในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็มีการสรุปเนื้อหาเป็น PDF ไฟล์เหมือนกัน แต่ว่าคือในโปรแกรมก็จะมีนำเสนอด้วยแอนิเมชันด้วย แล้วก็จะมีการแก้ไขข้อผิดพลาดโปรแกรม ทีนี้ส่วนการทดลองค่ะ เราก็เปลี่ยนรูปแบบการทดลองคือเดิมจากการสุ่มเลือกการทดลองมาให้ทำอะค่ะ เป็นแบบที่สามารถเลือกได้เอง เพราะว่าแบบจากที่เราสังเกตคนที่เคยมาลองเล่นนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะแบบรู้สึกอยากทดลองสิ่งที่เขาสนใจมากกว่าที่จะแบบเฮ้ยมาทำตามโจทย์ที่เราให้นะ ตรงนี้เราก็เลยแบบอยากให้เขาเลือกได้เองว่าเขาอยากทดลองอะไร แล้วก็สารนะคะ เดิมตามหลักสูตรกระทรวงมันจะมีการทดลองเนี้ยมันจะมีสารที่ฟิกมาแบบ 4-5 สาร ซึ่งเป็นสารในห้องแลบอะค่ะ แต่เรารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่ามันเป็นสื่อเราก็ควรที่จะให้มันประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็เลยเปลี่ยนสารตั้งต้นให้เป็นสารที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นชาเขียว น้ำสตรอเบอรี่ปั่นอะไรอย่างนี้ เพื่อมาทดสอบตามหลักสูตรเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่ามาคิดอีกทีให้เขาทดสอบแล้วก็ให้เขาแบบเลือกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวไหม มีโปรตีนไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้คือเราตัดฟังก์ชัน Leap กับ MIDI ออกค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อที่แบบเพิ่มฟังก์ชันในงานแข่งอะค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มมาคิดแบบมันเป็นแบบเพื่อโรงเรียนนะคะ ตามโรงเรียนต่างๆคงไม่มี Leap ไม่มี MIDI อะค่ะ เพราะงั้นถ้าเราแบบใช้เป็นฟังก์ชันที่ใช้เมาส์ไปเลยคงสะดวกกับผู้ที่แบบศึกษามากกว่าค่ะ แล้วก็แผนที่จะพัฒนาต่อค่ะ ก็คือหลังกลับจากค่ายเราจะไปทดลองกลุ่มตัวอย่างอะค่ะ คือไปติดต่อโรงเรียน แล้วก็ทีนี้แบบส่วนของแบบสอบถามที่เราจะให้เขาทำอะค่ะ จะมี3ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของเนื้อหาว่าแบบเนื้อหาเราโอเคไหม ความสวยงามของโปรแกรม แล้วก็ความยากง่ายของการใช้โปรแกรมอะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บข้อติชมเหล่านี้อะค่ะ มาวางแผนกันอีกทีว่ามีอันไหนที่เราสามารถเอามาแบบทำเอามาแก้ได้จริงกับงานเราโดยที่เหมาะสมกับระยะเวลาที่เหลืออยู่อะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทดลองกับกลุ่มเดิมอีกรอบเพื่อดูผลลัพธ์แล้วก็สรุปงานนะคะ โดยที่ปัญหาหลักๆของเราอะค่ะ อยู่ที่เวลาสำคัญที่สุดอะค่ะ เพราะว่ามี2คนที่แบบอยู่ม.6 แล้วแบบตอนนี้เริ่มมีรับตรงเข้ามาแล้ว แล้วก็อีก คือเหมือนมือกราฟิก2คนนะคะ เข้าร่วมโครงการ Thailand Animation Contest ด้วย ซึ่งแบบช่วงงานมันจะสิงหาถึงตุลาค่ะก็จะซ้อนกันอยู่อีกปัญหาหนึ่งของพวกหนูคือว่าที่พวกหนูคิดอะค่ะว่าจะไปเสนอขายตามโรงเรียนคือเหมือนแบบคิดว่าจะขายเป็นเซตแบบเช่น6,000 บาทต่อ50เครื่องอะไรแบบนี้แต่ทีเนี้ยก็จะไม่มีอะไรประกันได้ว่าเฮ้ยถ้าแบบแล้วถ้าเขาก๊อปของเราแล้วก็ลงต่อลงต่อลงต่อ
เชื่อใจ
พวกหนูก็เลยแบบ คิดว่าคือเคยมีกรรมการแนะนำรอบที่ผ่านๆมาว่าหรือว่าเราจะใช้ serial number ค่ะซึ่งตรงนี้พวกหนูยังไม่มีความรู้อะค่ะ
คือมันต้องมีอะไรที่มัน
จะดี
เป็นจุดขายก่อนไงคือถ้าเกิดเริ่มขายเลยจาก no name มัน พูดยากอ่ะใช่ป่ะ
น่าจะ
แต่พอเริ่มขายมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับเรื่อง
แต่นี้
support ตามไป
ฮอตไลน์ใครจะรับสาย
เราจะดูแล support MA ต่อหรือเปล่า
คุยกับคนใช้งานนี่ปวดหัวนะ
อันนี้มันต้องลงเป็นโปรแกรมเดสก์ท็อป
เป็นซอฟต์แวร์บน PC ค่ะ
มัน อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เทคนิคเอาขึ้นเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บ ยาก
เล่นบนเว็บเล่นบนมือถือเล่นบนอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เว็บแอปได้ไหม
ตอนนี้ไม่ได้ทำบนแอปอะค่ะ
เราไม่ได้ทำเป็น web app ใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นอะไรเป็นแฟลชไหม ไม่ใช่
อันนี้ใช้แฟลชทำค่ะ
ถ้าแฟลชก็ไม่
แฟลช
แฟลชมันก็น่าจะ
ยากนะ
น่าจะเล่นบนเว็บได้นะ
เออ
บนเว็บค่ะ
อืม
เนี่ยหนูไม่มีความรู้
คือแค่กำลัง
ไม่รู้เหมือนกันโอเค
แล้วก็ขายผ่านเว็บถูกไหมฮะ
คิดว่า ถ้าจะหาตังค์เนี่ยบางทีมันอาจจะให้เล่นฟรีแล้วก็
อืม
โฆษณา
อะไรพวกนี้อืม
ทำให้เว็บมันดังติดฮิตให้โรงเรียนไปใช้
ใช่
หรือว่า trial
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย
ระยะหนึ่ง
หรืออาจจะ trial ไม่หมดทุกหลักสูตรแล้วก็ที่เหลือก็มาซื้อเอามันก็ยังพอได้อืม
อ่า เพราะบทเรียนบทที่7 8 9 10จะเป็นต้นไปนี่ล็อกไว้อยู่
อืม
ถ้าผ่านเว็บได้ใช่ช่องทางนั้นน่ะ จะสนุกกับเราที่สุด
ดูน่าเล่นมากเลยอะครับ
ผมว่าสวยดีแอนิเมชัน
ดูสวยมากเลยอะ
อย่าเพิ่งบังอย่า
สวยดี
อยากลองเล่น
เพิ่งบัง
แอนิเมชันสวยดี
แต่ครั้งแรกที่เห็น Zombio นึกว่าเป็น bio นะ ไม่นึกว่าเป็น chemistry
อ๋อแบบไบโอโมเลกุลค่ะ
ไบโอโมเลกุล
อืม ชีวโมเลกุลเขาเขียน
ค่ะ
โมเลกุลนะเราไม่ได้เป็น chemistry นะ
แต่ว่าเป็น อยู่ในวิชาเคมีค่ะ
แต่อยู่ในวิชาเคมี
อืม แต่หลักสูตรที่เราเอามาทำเป็นในพวกแอนิเมชันพวกนี้มัน cover ชั้นไหนอะ
มสี่คือมสี่เรียนเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าสอบโอเน็ตของมหกก็ต้องใช้เหมือนกันก็คือเหมือนแบบยังไงก็ทิ้งไม่ได้ทั้ง3
ว้าว
ปีค่ะ
แต่คิดไปไกลฮะที่คิดไปไกลแบบว่า
ดึง
แบบเป็นที่รู้จักในเชิงของการทำบทเรียนให้อยู่ในรูปแบบของ
อ๋อ
Flash Animation แล้วก็กลายเป็นแบบ
เออ e-learning แบบหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อีกหน่อยก็มีคนจ้างทำจ้างทำจ้างทำอีกหลายๆวิชา
นี่ทำแมปกับพวกแลบเคมีอะไรอย่างนี้ไปเลยได้ไหมแบบ
ค่ะ
กับแลบเคมีพวกแลบที่มันเป็น
กับวิชาสอนไปเลยใช่
เวทแลบ
วิชาอะไรเงี้ย
ไหมฮะ กับบทเรียนการสอนไปเลย
อันนี้มันก็ล้อมาจากที่เรียนป่ะ
ใช่ค่ะ คือเดิมมันจะมีสี่สารค่ะ แล้วก็ถามแบบสารไหนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว คืออันนี้เป็นแบบเป็นหลักสูตรในหนังสือกระทรวงนะคะว่าแบบให้ไปทำการทดลองแบบนี้นะ แต่ทีนี้พวกหนูเปลี่ยนเป็นแบบ
ก็เปลี่ยนสารตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็น เลือกสารเราให้มาเลือกดีกว่าอันไหนเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ทำได้เยอะกว่าเลือกตามความสนใจได้
อืม
หนึ่งเขาเรียกหนึ่งเกมหรือหนึ่ง
การทดลอง
เคสเนี่ยหนึ่งการทดลองนี่ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับหมายถึงพัฒนา
ถ้าทำจริงๆก็หนึ่งการทดลองก็หนึ่งอาทิตย์อะค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องไปทดลองก่อนด้วยเพราะถ้าแบบเอาสารอื่นมาเราต้องไปทดลองว่าเออ
เดี๋ยวผิด
มันจะออกมาเป็น
มันใช่
จะออกมาเป็นอะไร
ยังไงเออ
เป็นสีอะไรอะไรอย่างนี้
อ๋อเออ
ใช่ใช่
ต้อง
ใช่ใช่
ใช่
ไปทำก่อนด้วย แล้วก็มีครูเคมีเช็คเนื้อหาให้อีกทีด้วย
จริงจริง มัวไม่ได้ อ๋อมีต้องให้ครูเคมีเช็คด้วยใช่ป่ะดี
<laughs> ค่ะ
หาอะไรที่เป็นโลโก้ของชื่อทีมเราแล้วก็แปะไปบนสไลด์บนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แปะทุกหน้าเลยก็ได้
อ๋อ ไปดูนะ
ไม่ใช่จริงๆคือเพราะว่า ถ้าสมมติเขาก๊อปไปก็ไปก็ได้แต่ว่าคุณก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเราเป็นคนทำมีอะไรติดต่อก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีกับเรา
อ๋อ
สนับสนุนบริจาค
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะติดต่อ
ใช่
เออ
ทำให้แบรนด์มันติดกับให้เขารู้จักเรา
เออ เอาหน้าน่ารักน่ารักวางลงไป ก็อยากจะช่วยนะผมว่า
และโดยตั้งใจอยากเป็นเชิงสังคมหรือเชิงธุรกิจงานเนี้ย
อืม
คือ
มันได้อยากรู้เนาะ
คือถ้ามันทำครั้งเดียว
ถึง อ่า
แล้วขาย
อ่า
มันจะไม่มีอะไร
อ่า
มันต้องคิดแต่ถ้าจะทำธุรกิจมันต้องเป็นซีรีส์ออกมา
อ่า
อ๋อ
ข้อคิดเห็นเรื่องคนใช้คือเรียกว่าอย่างโรงเรียนระดับน้องเนี่ยเด็กๆอ่ะเขาค่อนข้างมีความรู้เรื่องเคมีเรื่องอะไรแล้วที่นึกถึงโรงเรียนแบบ
ค่ะ
ต่างจังหวัดแต่ไม่ได้
อืม
คือเหมือนเขาไม่มีห้องอุปกรณ์หรืออุปกรณ์เขาไม่ครบอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขามีโปรแกรมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่
เขาอาจจะมีห้องคอมพิวเตอร์แบบเครื่องไม่กี่เครื่องแล้วเขามีโปรแกรม
อืม ค่ะ
คือเป็นโอกาสเขาเหมือนเขาได้ทดลองเหมือนน้องๆเงี้ยคือนะโรงเรียนที่มี
ค่ะ
ค่ะ
ฐานะนี่เขาจะทดลองในห้องหรืออะไรก็ หรือบางทีก็อาจจะทดลองยากกว่านี้ก็ได้แต่โรงเรียนต่างจังหวัด
คือ คือใช่
อันนี้เคยให้การบ้านเข้าไปแล้วก็จะไปดูที่
เยอะ เนาะ รู้สึกอย่างเงี้ย
มันจะมีโรงเรียนประเภทที่เขาเรียกเรียนแลบแห้งอะครับ
เออเออเออ
คือมีแลบนะมีอุปกรณ์นะแต่ไม่มีครู
เออ เออ
ไม่แต่ตอนนี้
สอน
อ๋อ
เราแสดงผลผ่านเว็บได้ไหม
ยังเยอะเลยฮะ
ตอนนี้มันเป็นรูปแบบของซอฟต์แวร์อยู่ในเครื่องอะ
เป็น โปรแกรมรันบน
ค่ะ
อืม
PC
ค่ะรันบน PC
คือจริงๆอย่างสสคสสคของอาจารย์อมรวิทย์นะคะเขาก็พยายามหา
อืม
อะไรแบบนี้อยู่แต่ถ้า
อืมเออ มันก็เห็น
เหมือนเหมือนว่าพ่วงไปกับเขามันก็จะแจกโรงเรียนกลุ่มด้อยโอกาส
อืม
ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าโรงเรียนเก่งๆอ่ะครูเก่งครูคือของพวกเนี้ย
อาจจะเก่งกว่านี้
มันดูครั้งเดียวมันโอเคแล้วอะ
อย่างนี้โอเคไหมท่านว่าขอไปทดลองฟรีให้โรงเรียนแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยโอเคไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช้แล้วก็ feedback กลับมาอะไรเงี้ยก็ ยอมไหมโอเคไหม
โอเค
เมื่อกี้บอกว่าจะช่วยในเรื่อง entrance เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับ กวดวิชาข้างนอกเนี่ยเช่นอะไรนะอาจารย์ที่ดังๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะอย่างนี้ไม่ต้องเรียนไม่ต้องไปเรียนครูอุเลยอย่างเงี้ยได้ไหมมาเทรน
เรื่องเดียวอาจารย์
ใช่มันเป็นเรื่องเดียวมันเรื่องเดียวค่ะ
เคมีเหมือนกันไงเค
ค่ะ
มีมปลายเหมือนกัน
แสดงว่าอันนี้อาจจะได้บทหนึ่งก็มีบทอื่น
โมเลกุลแค่นั้นนะ
ค่ะ
อ้าว
ต้องขยายต้องขยาย
ก็ขยายอย่างเงี้ยคืออาจจะคือให้คิดว่าเปรียบเทียบอย่างนี้ไงแล้วก็ถ้าสมมติเราจะขยายผลก็คิดเปรียบเทียบอย่างเงี้ยว่าโอเคเราจะไปดูซิเขามีข้อดีอะไรแล้วเอารูปแบบของเขามาปรับทำให้ของเราเนี่ยรู้สึกว่าต่อไปเด็กไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาแล้วมาดูของเราก็พอแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะคิดว่า
อย่างหนึ่งที่อยากให้ concern ไว้นิดนึงนะคือเรื่อง
ค่ะ
content ต่างๆ ที่หนูจะเอามาใส่ไว้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าเอา content จากไหนยังไงมา
เอามาจากหนังสือกระทรวงศึกษาธิการค่ะแล้วก็ครูเคมีช่วยเช็คเนื้อหาให้แล้วค่ะ
ท้ายสุดถ้าสมมติว่าน้องไม่อยู่แล้วเอาโปรแกรมไปปุ๊บเนี่ยคนอื่นมันทำได้เลยนะไม่ต้องมี ไม่ต้องมีข้อมูลจากเราต้องไปบอกไปสอนเลยใช่ไหมเพราะโปรแกรมมันง่ายขนาดว่าติดตั้งปุ๊บเสร็จทำได้เลยใช่ไหม
ถ้าเขาศึกษาแบบไปตามขั้นตอนนะคะก็ได้เพราะว่าแบบส่วนใหญ่ตอนแรกคนที่เรียนอาจจะชอบเข้า free lab ก่อนนะคะและทีนี้คือเหมือนเขาไม่มีความรู้อะไรเลยเขาก็จะเลือกสารไม่ถูกแต่ว่าตรงเนี้ยคือเราจริงๆมี interactive ที่สอนทำการทดลองตามขั้นอยู่อะค่ะก็คือถ้าไปศึกษาตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาทำ
ก็ได้เลยอ๋อมีตัวอย่างให้ดูมี
free lab มันจะทำได้มีค่ะ มีทั้งสอนแล้วก็มีทั้งให้ทำเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ